หลังจากกลับมาจากงานโรงเรียนก่อนแก้วก่อนค่ำน้อยนั่นละแม่กับลูกก็มานั่งอยู่นำกันสองคน
สักพักหนึ่งสี่โมงห้าสิบพอเพิ่นเลิกงานมาเพิ่นก็ฟ้าวโทรหาแม่กับลูกเลยเด้บ่ดอกใจจริงมันบ่ได้คิดฮอดแม่มันคิดฮอดลูกมันอยากเห็นหน้าลูกมันฮือสิบ่ว่าคิดฮอดแต่ลูกจังได๋หญิงแล้วเบิ่งวิดีโอคอลมาบอกว่าให้แพนกล้องหาแต่ลูกแหม
ฉันก็เลยบอกว่าเอ้ามื้อนี้คือบ่เฮ็ดโอนางก็เลยบอกขี้คร้านสิออกไปนอนเล่นอยู่ห้องกรุ๊ปกลิบอ่ะฉันก็บ่ได้ว่าฉันก็เลยบอกว่าอ่ะออกโอไปพักผ่อนหาเก็บผ้าเก็บแพรแหน่เด้อฉันซักตากไว้ตั้งแต่ก่อนสิกลับขอนแก่นนั่นล่ะ
นางก็บอกว่าโอเคโอเคฉันจัดการเรียบร้อยแล้วพะนะจากนั้นก็ได้จบบทสนทนาวางสายก็ได้เวลาฉันไปหาเฮ็ดแลงเฮ็ดงายบัดนี้ก่อนอื่นฉันก็มาหุงข้าวเจ้าก่อนแล้วก็ตรงที่ลี่ที่ลี่ใส่โกบกกูดพันปีต้นบกกูดนี่มันดีอีหลีเด้อเนาหญิงกระปลูกเที่ยเดียวเก็บกินได้เบิดปีเบิดชาติแหมก็ขออภัยในความหนาบวมเด้อหญิงมื้อนี้ฉันกินยาไมเกรนแหมเป็นหยังคือได้กินยาไมเกรนติก็ไปจับบูใส่กระด้งอยู่โรงเรียนนั่นล่ะก็โจนไมเกรนขึ้นเนาะหน้าก็เลยสิเป็นสีบวมๆแน่ก็บ่ได้บวมแต่หน้าดอกว่าแล้วเบิ่งโตก็บวม <laughs> สู้ก็น้ำหนักขึ้นสองโลเนาะจากห้าสิบเป็นห้าสิบสองแล้วก็ยอมมาเฮ็ดแนวกินให้ เอฟ ซี เบิ่งนั่นล่ะพูนโทษ เอฟ ซี ไปอีก <laughs> หลังจากเก็บใบบักกูดเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็เอามาทำการล้างมื้อนี้พ่อปู่เราก็ไปได้บักทั่วมาแต่นาก็เป็นบักทั่วฟักยาวที่แม่ย่าฉันปลูกเองเดี๋ยวมื้อที่ฉันไปแง่ไข่มดแดงสิไปถ่ายคลิปบรรยากาศอยู่ทุ่งนามาให้เบิ่ง เอฟ ซี ก็สิบอกว่าผู้ใดอยากเบิ่งก็ก็สร้างหั่นแหมบ่อยากเบิ่งก็สิยัดเยียดให้เบิ่งนี่แหม <laughs> อันดับแรกเฮาก็สิไปเจียวไข่ก่อนมื้อนี้ไข่เฮาก็เจียวตั้งสี่หน่วยเพราะว่าสิให้ก้อนแก้วก้อนคำน้อยกินนำเสร็จแล้วเฮาก็ไปเอาหมูอยู่ตู้เย็นมาหั่นเป็นท่อนเป็นท่อนไว้แล้วก็เอาบักทั่วฟักยาวที่พ่อปู่ได้มานั่นล่ะก็มาหั่นเป็นตอนพอดีคำคือกันมื้อนี้เมนูของเฮาที่เฮาสิเฮ็ดก็คือผัดพริกแกงถั่วนะพอตะหั่นใบบักกูดเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็มาทำการฉีกบักถั่วเป็นท่อนเป็นท่อนโอ้ยเอาใหม่หั่นบักถั่วเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็จังมาฉีกใบบักกูดมันเป็นจังใดก็เดี๋ยวนี้เสร็จแล้วก็เอากระทะตั้งไฟใส่น้ำมันพอน้ำมันเดือดแล้วเฮาก็ใส่พริกแกงเอาพริกแกงลงไปผัดผัดจนเกือบไหม้พุ่นน่ะแล้วเฮาก็เอาหมูเฮาลงไปผัดแล้วก็ตามด้วยใบบักกูดที่เฮาฉีกเตรียมไว้แล้วก็ทำการผัดต่อไปอีกบัดนี้ผัดไปจนว่าหมูมันเปลี่ยนสีพุ่นล่ะแล้วก็หยอดน้ำลงไปจักหน่อยเพื่อบ่ให้กระทะมันไหม้หรือมันแห้งเกินไปเสร็จแล้วเฮาก็มาทำการปรุงรสได้เลยบัดนี้ก็ใส่น้ำตาลทรายผงนัวรสดีซีอิ๊วขาวแล้วก็ตามด้วยซอสฝาเขียวแล้วก็ทำการผัดผัดโคเล่โคเล่ให้ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันบาดนี้จากนั้นเฮาก็เอาบักถั่วของเฮาใส่ลงไปได้เลยเฮาก็ผัดผัดบักถั่วจนว่ามันสุกจนว่ามันเปลี่ยนสีพุ่นน่ะหลังจากนั้นเฮาก็ใส่บักพริกแดงของเฮาลงไปนำเพื่อเพิ่มสีสันจากนั้นก็ตบท้ายด้วยซอสหอยนางรมบาดนี้แล้วก็ผัดให้มันเข้ากันอีกจักหน่อยก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าผัดพริกแกงถั่วเมนูกับข้าวแลงมื้อนี้ของสมาชิกในครอบครัวหญิงเอ้ยฉันก็ว่ามันสันสู่ชีวิตคักอยู่ดอกกลับมาบ้านรอบนี้ฉันเก็บภาพบรรยากาศเก็บวิดีโอทุกช็อตไว้ถ้าพวกเธอเก็บจนมุนอาญะจักอันใดเป็นอันใดสัวสิมาพากมาตัดต่อ <laughs> เฮ็ดจังใดได้ล่ะสูถามว่าเมื่อยฉันก็เมื่อยอยู่เด้แต่ว่าคิดพ้อหน้า เอฟ ซี ที่ทาคลิปฉันเป็นตาสลอนแหมมันก็เฮ็ดให้ฉันเมื่อยฉันท้อบ่ได้ดอกขนาดตะบ่ลงคลิปมื้อนึงนี่ทักมาทวงว่ามันทวงหนี้ มื้อนี้ก้อนแก้วก้อนคำน้อยนางก็กินไข่เจียวฝีมือแม่เด้นางก็บอกว่าแม่วันนี้ไข่เจียวอร่อยมากเลยนะอร่อยจนหนูลอยได้เลยว่าซั่นอุ้ยจะเหม็นมันสมัยแก่ซะ <laughs> กลับมาบ้านแต่ละรอบฉันก็สิมีคลิปลงให้ เอฟ ซี เบิ่งรัวๆแบบนี้ล่ะลงสู่มือแต่ว่าฉันก็สิบ่ได้ตอบคอมเมนต์เด้เพราะว่าฉันบ่มีเวลาเพราะว่าตะลำพังเฮ็ดเวียกงานเทิงสิครัวคนน้อยเทิงสิเก็บคลิปบรรยากาศมาให้พวกเธอเบิ่งมันก็เบิดไปแล้วเนาะหญิงแต่ว่ารับรองตอนสินอนก็กลับมาอ่านถูกคอมเมนต์คือเก่าค่ะนี่หญิงสไตล์เก่าสไตล์เดิมแม่ยาฉันผู้ที่บอกว่าแม่บ่กินข้าวแลงเด้อพะนะพ่อตะพัดพริกแกงทั่วมาเสิร์ฟแค่นั้นล่ะเอาตักเขาไม่แม่จักตะพี่แน่พะนะ <laughs> ตอนพัด เอฟ ซี ก็สิว่าเป็นตาใส่พริกแกงหลายเป็นตาเผ็ดแท้บ่ได้หญิงพริกแกงบ้านเฮามันบ่ได้เผ็ดคือพริกแกงอยู่พุ่นเด้ใส่ตั้งว่าบักหลายมันก็บ่เผ็ดเพราะว่าฉันซิมเบิ่งก่อนผัดแล้วจากนั้นก็พากันอาบน้ำอาบในขึ้นเมื่อนอนหญิงเอ้ยพอตะเวลาเที่ยงคืนเนาะฉันก็นอนหลับอย่างสนิทมีคนมาเคาะประตูเอิ้นชื่อฉันฉันตกใจเบิดเธอว่าแม่นไผเอานั่นบักสีหมอกจอดอยู่นั่นโอ้ยหญิงเอ้ยก่อนแก้วก่อนคำมันมาปาดเอาจริงๆเด้อจะแม่นมาเซอร์ไพรส์คักแน่คือนางก็บอกว่าเลิกงานสี่โมงห้าสิบนางก็ลวงมาเลยพะนะว่าหญิงคิดเบิ่งเที่ยงคืนเคิงมันฮอดขอนแก่นไปตะเลียตนไอสีหมอกหายมันว่ามันบ่จอดกินข้าวเลยจอดเหี่ยวก็บ่จอดดีนะผัดบักทั่วยังเหลืออยู่ตายเข้ามาเลยค่ะ <laughs>